ค่ะ อย่างที่เกริ่นไว้ว่าล่าสุดคุณอนุทินก็มีการออกมายืนยันนะคะว่าจะไม่มีการเปิดด่านในวันที่ 1 พฤศจิกายนแต่อย่างใด ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
พอดีมีข่าวว่าจะเปิดในวันที่ 1 พฤศจิกายนอันนี้ยังไม่มี
ยังครับ ผมไม่ทราบใครไปกำหนดวันนั้นนะ ทั้งหมดจะช้าหรือเร็วก็อยู่ที่ ความจริงใจในการเข้ามา เร่งแก้ไขปัญหาของทั้งสองประเทศ
เรื่องของไทยกัมพูชาตอนนี้พัฒนาการหลังจากที่เราร่วมลงนามกัน ล่าสุดอาจจะประชาชนไทยอาจจะเข้าใจว่าจะมีการเปิดด่านหรือไม่ค่ะ
ไม่มีครับยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับ ปฏิญญาที่เรา ลงนามไป นะครับโดยที่มีสหรัฐแล้วก็ ประธานอาเซียนเป็น ผู้ลงนามในฐานะพยานด้วยเนี่ยก็คือเป็นการ กำหนดว่า แต่ละประเทศจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างแต่ ประเทศไทยก็ดีหน่อยเพราะประเทศไทยเราไม่ได้เป็นฝ่ายที่ ละเมิด นะครับดังนั้นการดำเนินการ ทั้งหลายเนี่ยจะต้องเริ่มจากทางฝ่ายกัมพูชาก่อน เช่นการถอน อาวุธหนัก ออกจากพื้นที่แนวชายแดนซึ่งเมื่อคืน
เขาทำแล้ว
เขาทำแล้วเมื่อเขาทำแล้วเราก็ทำ เพราะเราก็มีอาวุธหนักไปยันไว้เหมือนกันแต่ ในปฏิญญาไม่ได้บอกว่าเราต้องถอน นะครับแต่เมื่อเขาแสดงท่าที อย่างที่ผมบอก ท่าทีที่ มีเจตจำนงที่จะ ถอนอาวุธหนักออกไปอย่างมีนัยสำคัญ นะแล้วก็แสดงท่าทีให้เขาเห็นว่า เราก็พร้อมที่จะถอน เพื่อทำให้เกิดช่องในการ เจรจา แล้วก็ช่องในการที่จะทำให้เกิดความเข้าใจ ได้ เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับต่อไปก็จะมีการตอนนี้ก็จะมีการหารือกัน ในระหว่างฝ่ายกองทัพของทั้งสองประเทศ ที่เขาเรียก GBC JBC อะไรก็แล้วแต่ ก็จะหารือกันผ่านทางช่องทวิภาคีนั้นแล้วก็ดำเนินการถอนไปจน เป็นที่พอใจ ของ ทาง ฝั่งคู่กรณีอย่างเช่นประเทศไทยโดยที่มีคนกลางก็คือตัวแทน ของ ที่เป็นผู้ช่วยทูตทหารของอาเซียนในประเทศไทย จะมาเป็นตัวแทนที่จะเป็น คนที่ยืนยันว่าได้ทางฝ่ายคู่กรณีเนี่ยได้ปฏิบัติ ตาม ข้อตกลงไปแล้ว ต่อไปก็จะไปต่อในเรื่องของการเก็บกู้วัตถุระเบิดเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งตรงนี้สำคัญกว่าเพราะว่ามันสามารถ ที่จะทำอันตรายกับคนที่ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ตรงไหนได้ ก็ จุดที่คนที่จะทำการเก็บกู้วัตถุระเบิดคือฝั่งไทย
อืม
โดยที่มี AOT ก็คือ ASEAN Observation Team ผู้สังเกตการณ์ฝ่ายอาเซียน คอยดูนะครับ เราก็จะเก็บกู้วัตถุระเบิด นะครับ โดยที่เราก็มีความคาดหวังว่าฝ่ายกัมพูชาก็จะไม่ ขัดขวางนะเขาคงไม่ขัดขวางแล้วเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงของปฏิญญา
อืม อืม
นะครับแล้วก็เราก็จะมา หลังจากนั้นก็จะมาคุยกันเรื่อง สแกม นะครับเรื่องของ การ หาวิธีป้องกัน ปราบปรามทางเทคโนโลยีตอนนี้ในฝ่ายไทยเราก็ดำเนินการเต็มที่เราทั้งตัดเน็ตตัดสัญญา ตัดสัญญาณนะครับแล้วก็ สืบหาธุรกรรมสืบหาเส้นทางการเงินทุกอย่างดำเนินคดีกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทาง ธุรกรรมทาง เทคโนโลยีนะครับหรือสแกมเมอร์พวกนี้ ก็เราก็รอฝั่งกัมพูชาที่จะให้ข้อมูลมาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ มา สนธิกำลังกันแล้วก็ปราบปรามสิ่งเหล่านี้ไป แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ที่มันยังมีความ ยังเป็น question mark อยู่นะพื้นที่ทับซ้อนอยู่ ซึ่งตอนนี้เราก็เน้นไปตรงที่บ้านหนองจาน นะครับแล้วก็ ที่
บ้านหนอง
บ้านหนองยาแก้ว ส่วนของเขาที่ล้ำมาก็มีแต่ก็อยากจะต้องบอกให้เข้าใจว่าส่วนที่เราไปล้ำที่เขาก็มีเพราะฉะนั้น หลายๆครั้ง คนหลายฝ่ายก็จะบอกให้เขาจัดการของเขาก่อนแต่เรายังไม่ต้องทำของเราผมก็บอกว่าไม่ได้ถ้ามันแฟร์ก็ต้องแฟร์ทั้งสองฝ่ายส่วนที่ถ้าเราตกลงพื้นที่ได้แล้วแล้วมีส่วนของเราล้ำเข้าไปเราก็ต้องกลับมารัฐบาลไทยก็จะต้องจัดหาที่อยู่ที่กิน
อืม
ที่ทำกินให้กับคนที่ล้ำเข้าไปแล้วกลับมาเช่นเดียวกันกับทาง รัฐบาลกัมพูชาก็จะต้องนำคนที่ เป็นคนของเขาที่ล้ำเข้ามาในแดนของเรากลับคืนไปแล้วก็ไปจัดหาที่อยู่ที่ทำกินถ้าทำเช่นนี้ได้เนี่ยไอ้ความเป็นภัยต่อ
อืม
ความมั่นคงของประเทศไทยเราก็จะลดน้อยถอยลงแล้วตรงนั้นเนี่ยเราถึงจะมาเริ่ม
อืม
ฟื้นฟูในเรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูตต้องเริ่มก่อนตอนนี้เราเหลือแค่เลขานุการโทแล้วนะอุปทูตตรีทูตอะไรกลับมาหมดแล้ว
อืม
มันเราก็ต้องค่อยๆ แต่ผมก็ไม่อยากค่อยพอค่อยมากมันก็คือโอกาสที่เราเสียหายไปนะก็ถ้าความเป็นภัยไม่มีเราก็จะต้องเร่งดำเนินการในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ นะ ให้กลับไป ในจุดที่ มันควรแก่เหตุนะผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะบอกเดี๋ยวบอกฟื้นเลยเดี๋ยวก็จะถูก
ความสัมพันธ์ทางการทูต
ความไม่พอใจอีกแต่ก็จะทำให้เกียรติภูมิของประเทศเนี่ยมันไม่เสียหายไปแน่นอนนะครับแล้วอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการเปิดด่านก็จะเป็น สำหรับผมคือเรื่องสุดท้าย เมื่อความเป็นภัยเมื่อความขัดแย้งเมื่อสถานการณ์ที่ เป็นอันตรายมันหมดไปแล้วไอ้ตรงนั้นแล้วก็มีการฟื้นฟู ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศทางการทูตแล้ว เราก็กลับมาในเรื่องของ การเปิดด่านซึ่งก็จะเป็น จุดท้ายของกระบวนการก่อนที่หวังว่าความเป็นปกติสุขก็จะบังเกิดขึ้น
พอดีมีข่าวว่าจะเปิดในวันที่ 1 พฤศจิกายนอันนี้ยังไม่มี
ยังครับ ผมไม่ทราบใครไปกำหนดวันนั้นนะ ทั้งหมดจะช้าหรือเร็วก็อยู่ที่ ความจริงใจในการเข้ามา เร่งแก้ไขปัญหาของทั้งสองประเทศนะครับเมื่อถ้าประเทศกัมพูชาเขาดำเนินการ ประเทศไทยเราก็จะต้องมีการประเมินโดยเร็วแล้วก็ตอบสนอง นะครับ ในแต่ละเรื่องโชคดีที่ในกรณีนี้อย่างที่ผมบอกว่า เราประเทศไทยเราสามารถ อยู่ คือเราอยู่ในสถานะที่เรา ต้องเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขได้เพราะว่าเราเป็นฝ่ายที่ถูกรุกเข้ามาเพราะฉะนั้นเมื่อเรากำหนดเงื่อนไขแล้วแล้วเขาทำตามเงื่อนไขแล้วเราก็จะ ต้อง เร่งประเมินแล้วก็ทำให้ความขัดแย้ง ในทุกๆมิติเนี่ยลดลงไปนะครับไม่มีใครต้องการความขัดแย้งครับ
เพราะนี่คือความชัดเจนนะคะของขั้นตอนหลังจากที่ท่านนายกได้ไปมีการลงนามในถ้อยแถลงร่วมกับกัมพูชาซึ่งท่านนายกก็ยืนยันว่าไทยไม่เสียเปรียบแน่นอนแล้วก็การเปิดด่านคือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
ครับ ครับ ก็ฝากคุณแยมต้องย้ำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ด่านยังไม่เปิดนะครับเพราะมันเดี๋ยวคนก็พูดว่าเปิดด่านอีกแล้ว นะครับ ยอมนั่นยอมนี่อีกแล้วยังไม่มีอะไรที่ประเทศไทยเราจะต้องทำเลยเพราะว่าประเทศ กัมพูชาจะต้องดำเนินการในเรื่องที่ผมได้กล่าวไว้คือ มีอยู่4ประเด็นที่เขาจะต้องดำเนินการให้เห็นเป็นรูปธรรมก่อนนะครับ
ชัดเจนค่ะขอบคุณท่านนายกค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้คือความชัดเจนของนายกอนุทิน สรุป นายก confirm แล้ววันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน ยังไม่มีคำสั่งเปิดด่านแต่อย่างใด
ค่ะนายกอนุทินนะคะยืนยันว่า 1 พฤศจิกายนยังไม่มีคำสั่งเปิดด่านค่ะและไม่ทราบว่าใครเป็นผู้กำหนดวันดังกล่าวโดยย้ำว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับความจริงใจของกัมพูชาหากเร่งดำเนินการตามเงื่อนไขไทยก็พร้อมที่จะตอบสนองโดยเร็วแล้วก็ระบุนะคะว่าอย่าเพิ่งพูดว่าไทยยอมเปิดด่านหรือยอมถอยเพราะทุกอย่างอยู่บนเงื่อนไขชัดเจนและกัมพูชาต้องทำให้เห็นก่อนค่ะ
ในส่วนประเด็นเกี่ยวกับเรื่องบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตอนนี้มันเหมือนว่าทางนายกอนุทินเมื่อกี้ พูดว่าจริงๆก็ยอมรับว่าไทยเนี่ยไปล้ำฝั่งนู้นบ้างแต่ฝั่งนู้นเนี่ยก็มาล้ำฝั่งเราด้วย
นายกอนุทินนะคะเปิดเผยว่าขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการจัดการพื้นที่ทับซ้อนค่ะเช่นพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วโดยทั้งสองฝ่ายมีพื้นที่ล้ำแดนซึ่งจะต้องเจรจาเพื่อคืนให้กันอย่างเป็นธรรมแล้วก็ระบุต่อไปนะคะว่าถ้าเราล้ำไปฝั่งเขาเราก็ต้องถอนและจัดหาที่อยู่ใหม่ให้ประชาชนเช่นเดียวกันกับฝั่งกัมพูชาที่ล้ำเข้ามาฝั่งไทยแล้วก็ระบุว่าเมื่อกัมพูชาปฏิบัติตามในระดับหนึ่งไทยจะคืนตัวเชลยศึก 18 คนให้โดยเร็วค่ะ ส่วนเรื่องของการฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตและการเปิดด่านนะคะ นายกอนุทินบอกว่าจะอยู่ในลำดับสุดท้าย เพราะต้องประเมินก่อนว่าฝ่ายกัมพูชาไม่เป็นภัยต่อความมั่นคงของไทยแล้วจริงๆค่ะ
จริงๆดูจากน้ำเสียงนายกเนี่ย ดูรู้เลยว่าในอนาคตเนี่ยแรงเสียดทานมันจะเยอะเลยนะ
ค่ะ
ถ้าไอ้จังหวะ ยุบสภาเลือกตั้งใหม่จังหวะช่วงนั้นเนี่ยถ้าเกิดเปิดด่าน ผมไม่รู้จะเป็นยังไงเลยนะ น่าจะมีกระแสตอนนี้กระแสคนก็แบ่งเป็น2กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกก็ไม่อยากให้เปิด อีกกลุ่มหนึ่งก็อยากให้เปิดแล้วเปิดโหวตแล้วเป็นไงบ้าง FC เรา
เราก็มีการเปิดโหวตคำถามนะคะว่าคุณเห็นด้วยกับการเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาหรือไม่ 7% ค่ะบอกว่าเห็นด้วยและ 93% ค่ะบอกว่าไม่เห็นด้วยค่ะ
ก็ส่วนใหญ่เขาก็ยังไม่อยากเปิด
ค่ะ
ถ้าตังอยากเปิดไหม
จริงๆต้องไปชั่งน้ำหนักกันนะคะว่าผลดีผลเสียของการเปิดหรือปิดด่านมันเป็นอย่างไรค่ะก็ต้องให้ฝ่ายบริหารตัดสินใจ
อันนี้ก็เรื่องเปิดด่านแต่ว่าอีกเรื่องนึงก็คือเห็นว่าเหมือนว่านายกหนูจะเอาจริงแล้วนะหลังจากคุณวรภัคลาออก ว่าถูกกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์
ค่ะ
คราวนี้นายกหนูเนี่ยประกาศเลยว่าเดี๋ยวไทยเนี่ยจะขอเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม ในการปราบสแกมเมอร์เขาไปพูดที่มาเลเซียเหมือนกัน
ใช่ค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนายกหนูค่ะ
อาเซียนบวกเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ อาเซียนบวก3ก็คือเกาหลีใต้ญี่ปุ่นแล้วก็จีนนะครับก็ เราก็หารือกันแล้วก็ได้ มีการกล่าวถ้อยแถลงนะครับซึ่งทางประเทศไทยก็ได้ ยืนยันว่าจะให้ความร่วมมือในการที่จะ ทำให้เกิดการร่วมกันในการแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะยิ่งช่วงนี้ก็เน้นในเรื่องของ ปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์หรือสแกมเนี่ยนะครับ ไทยก็ได้ เสนอตัวว่า ไทยพร้อมเป็นเจ้าภาพในการที่จะจัด ประชุมร่วมเพื่อหา พลังของ ภูมิภาคเนี่ยในการที่จะปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับให้เป็นรูปธรรมแล้วก็จริงจังแล้วก็เป็นความร่วมมือกัน ในระดับนานาชาติ
เป็นการร่วมมือกันของกลุ่มอาเซียนทั้งหมดเลยใช่ไหมครับท่าน
บวกด้วยไง
บวกด้วย
เจอท่านประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็ได้คุยกับท่านเรื่อง การ หาวิธีที่จะ ปราบปรามเรื่องของ Cybercrime เนี่ยนะครับ
ในส่วนที่ท่านพูดไปเมื่อสักครู่นี้ที่มีการบอกว่าจะมีการเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราวางแผนไว้หรือยังว่าจะมีการจัดเมื่อไหร่อะไร
กระทรวงต่างประเทศได้สั่งการกระทรวงต่างประเทศแล้วนะครับ
เร็วๆนี้ไหมครับท่าน
เราผมบอกกรอบแล้วไม่ต้องถามต่อว่าอะไรเป็นยังไงเพราะว่าเราสั่งการไปแล้วนะครับว่าได้ทำอย่างไร นะครับ แล้วก็หน่วยงานที่รับ ข้อสั่งการไปเขาก็จะไปดำเนินการนะ
เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะมีการเข้าร่วมประชุมบวก3ครับเห็นภาพท่านนายกรวมถึงท่านนายก สิงคโปร์แล้วก็กัมพูชาเรามีการพูดคุยอะไรกันบ้างไหมฮะ
ก็มีการพูดคุยครับ
มีเห็นบรรยากาศค่อนข้างที่จะชื่นมื่นเลยมีพูดคุยเรื่องอะไรบ้าง
ก็เราก็มีท่านนายกสิงคโปร์ ท่านนายกฮุนมาเน็ตของกัมพูชาก็ได้พบกันในห้องพักนะครับในช่วงที่เบรกการประชุม
เราเน้นในเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ ครับได้
วันนี้นายกอนุทินนะครับก็เสนอตัวในที่ประชุมว่าไทยเนี่ยขอเป็นเจ้าภาพในการประชุมปราบสแกมเมอร์ก็คือว่าให้ทุกประเทศในภูมิภาคเนี่ย มาประชุมที่ไทยเลยแล้วก็ตอนนี้มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการแบบเร่งด่วนเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมมันก็สะท้อนเป็นสัญญาณสะท้อนว่าเหมือนว่าทางรัฐบาลไทยเนี่ย เดินหน้าเต็มที่แล้วในการปราบสแกมเมอร์
นายกอนุทินนะคะเปิดเผยว่าประเทศไทยได้เสนอให้จัดตั้งความร่วมมือระดับภูมิภาคเพื่อปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ค่ะโดยเฉพาะปัญหาสแกมเมอร์ที่สร้างความเสียหายข้ามประเทศแล้วก็ประกาศถึงความพร้อมของประเทศไทยที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมเฉพาะกิจเพื่อระดมพลังจากทุกประเทศในอาเซียนและพันธมิตรเอเชียตะวันออกค่ะ นายกอนุทินนะคะระบุว่าได้มีการมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการเตรียมการจัดการประชุมค่ะโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะต้องเร่งวางแผนเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมรวมถึงระบุว่าได้มีการพูดคุยกับประธานาธิบดีเกาหลีใต้ถึงแนวทางความร่วมมือด้านเทคโนโลยีและความมั่นคงทางไซเบอร์เพื่อให้ภูมิภาคนี้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
อันนี้ก็นายก
ค่ะ
ในจังหวะที่นายกไปอยู่เวทีนานาชาติเกี่ยวกับเรื่องปราบสแกมเมอร์ครับ